ใครเสร็จแล้วนั่งให้เหมือนครูค่ะ ใครเสร็จแล้วนั่งให้เหมือนครูค่ะเอามือวางที่หน้าขา นั่งคุกเข่าค่ะ ในวันนี้นะคะเนื่องจากว่าเพลงระบำไก่เป็นเพลงที่มีเนื้อหาค่อนข้างยาวนะคะ วันนี้ให้นักเรียนจดแค่นี้ก่อนเรายังมีกิจกรรมที่จะต้องฝึกปฏิบัติกันนะคะพร้อมหรือยังลูกปลายทางพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วนั่งหลังตรงค่ะเอามือวางไว้ที่ตักค่ะ นักเรียนชายพร้อมแล้วใช่ไหมลูก พร้อมหรือยังพร้อมแล้วนั่งให้เหมือนครูสิคะ สมุดส่งไปให้เพื่อนค่ะลูก อ้าว สร้อยแสงแดง พระพายขนเขียวลาย ระยับพอก่อน คงจำกันได้นะคะกิจกรรมฝึกจังหวะนะคะทวนกันนิดนึงค่ะ นักเรียนเอามือวางไว้ที่ตักค่ะนับ1 2ไปค่ะ1 2พูดตามครูด้วยค่ะ1 2ใครยังไม่นับเลย1ยังค่ะ ดูนักเรียนหญิงนะคะไปค่ะ1 2นักเรียนชายค่ะ ดูครูกระแทกนะคะยกก้นขึ้นนิดนึง1เราแข็งหน้าขาขึ้นแล้ววาง2ไม่ใช่1 2เคยดูลิเกไหม เคยไปตลาดนัดไหม เวลาดูลิเกมีไหมเวลาลิเกกระแทกแบบเนี้ย มีไหมลิเกเขาทำไง เขาทำไงลูกเขาทำแค่นี้ไหม นิดเดียวเพราะชุดเขาแพงเห็นไหมเพชรเต็มตัวเลยถ้ากระแทกแรงเพชรเป็นไง หลุด เอามือวางที่ตัก เพราะฉะนั้นสมมุติว่าตอนนี้เราแต่งอะไรเครื่องแต่งกาย สวยงามมีเครื่องประดับเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นท่ารำเราก็ต้อง สวยด้วยเตรียมค่ะอีกครั้งพร้อมค่ะไป1 2 1 2ไปเร็วนะคะลุกขึ้นค่ะ ขา เท้าเซลค่ะ รวมเท้า ยุบนะจังหวะยุบค่ะไป1 2 1 2 1 2ยกขาค่ะ1 2หักข้อเท้าขึ้นค่ะ หักข้อเท้าขึ้น เท้าไม่ยื่นไปมาก เข้ามาเลื่อนเข้ามาให้ใกล้เข่าเลื่อนเข้ามาให้ใกล้เข่าทรงตัวให้ได้ แสดงว่าการบ้านครูฝากให้ฝึกไม่ฝึกเลย ใช่ไหมเอาไหม นักเรียนหญิงเก่งมากลูกไป1 2 1 2วางค่ะยกอีกข้างขึ้น1 2 1 2เอาลงค่ะ ทีนี้ลองทำแบบนี้นะ1น้ำหนักตัวไปข้างหน้านะส้นเท้าหลังเปิดนะแบบนี้นะลูก1ยกเท้าหลังนะ2 3เอาไหม ดูนะ เป็นไรคะ ไปค่ะก้าวเท้า ขวาไปข้างหน้า1 2มาข้างหลัง3ยกเอาไหมนับ3นะดูยังไม่ต้องปฏิบัติดูนะคะ แบบนี้ค่ะ1 2 3ได้ไหมคะได้แล้วนะเอามือเท้าเซลไป เตรียมค่ะ พร้อมครูสิลูก1 2 3ไป แล้วก็เอาเท้าที่ยกเนี่ยวางลง1 2 3ไม่มี4 1 2 3แล้วก็วนมา1 2 3เท้าก็จะสลับไปเรื่อยๆนะคะลองดู ไปค่ะ1 2 3ย่ำอยู่กับที่1 2 3ยกขึ้น ลองทำไปเรื่อยๆนะทีนี้ครูจะร้องเพลง ร้องทำนองเตรียมหน่อยหน่อยหน่อย หน่อยหน่อยหนูไม่ต้องตบสิครูตบจังหวะให้หนูเท้าเอวอย่างเดียวนะเตรียมใหม่ หน่อยหน่อยหน่อย หน่อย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  อีกข้างหนึ่งแล้วเห็นไหมซ้ายแล้วนะซ้ายแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปขวา ไป1 2 3ขวาเห็นไหมมันจะสลับกันไป1 2 3แล้วเท้าที่ยกหนูไม่ไปข้างหลังนะลูกยกมาข้างหน้า เอาเท้าลง ทีนี้ถอยหลังไปนิดหนึ่ง ห่างกันกี่ช่องลูกห่างกันกี่ช่องให้ตรงคนข้างหน้าค่ะ ไปตามจังหวะนะมือเท้าเซลนะหน่อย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  นั่งลงค่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วย ไหนใครทำได้แล้ว โอ้เก่งมากเลยแต่ครูยังมองยังงงๆอยู่เลยนะไม่เป็นไรค่ะสนุกสนุกนะคะฝึกลองก้าวเท้าตามจังหวะแต่ว่าเดี๋ยวพอถึงการฝึกรำเราจะฝึกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้ค่ะครูมีท่ารำที่จะนำมาฝากนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนาฏยศัพท์นะคะให้นักเรียนปฏิบัติพร้อมกันนะคะเราเคยศึกษากันไปแล้วเรามาทบทวนกันนิดหนึ่งเตรียมค่ะ ตอบคำถามค่ะ ปฏิบัติแล้วก็ตอบคำถามว่ามันคืออะไร จีบอะไรคะ โอ้ฟังไม่ถูกเลยจีบอะไรคะ แล้วแบบนี้ล่ะคะ และแบบนี้ล่ะลูก และแบบนี้ล่ะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ จีบการจีบมือนะคะการจีบมีจีบอะไรบ้าง และการจีบเป็นยังไงนักเรียนสังเกตครูใช้หัวแม่มือแต่กับนิ้วอะไร นักเรียนชายนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วอะไรลูก นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วอะไรนักเรียนชายตอบ นิ้วอะไรคะนิ้วหัวแม่มือจะหลดนิ้วอะไร มองมือครูหรือเปล่าเนี่ยมองป่ะลูกนักเรียนหญิงตอบพร้อมกัน นิ้วหัวแม่มือจะหลดนิ้วอะไร นักเรียนชายมองครูหรือเปล่าไม่สนใจครูเลย มองแล้วทำไมไม่ตอบล่ะคะนิ้วหัวแม่มือจะหลดนิ้วอะไร จะหลดนิ้วชี้ การจีบคือนิ้วหัวแม่มือจะหลดนิ้วชี้ตรงไหน ตรงไหนคะ ตรงไหนลูก ข้อสุดท้ายของนิ้วชี้ใช่ไหม นะคะ นิ้วที่เหลือทำยังไง นิ้วที่เหลือทำยังไง กรีดออกไป ข้อมือทำยังไง จำได้ไหมจำได้ไหมคืนครูหมดแล้ว นิ้วที่เหลือทำข้อมือทำยังไงหักข้อมือเข้าหาลำแขนปฏิบัติค่ะ ทุกคนค่ะหนู นะคะหักข้อมือเข้ามาแบบนี้ แบบนี้ถูกไหม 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 ทุกคนค่ะ หลังตรงค่ะ แบบนี้เรียกว่าจีบอะไร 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 จีบปลกข้างแบบนี้ล่ะคะ เริ่มจำได้แล้วใช่ไหม แบบนี้ล่ะคะ จีบตั้งวงมีเหรอเขาเรียกว่าอะไรลูก อะไรนะ จีบหงาย ชายพกอ้าวเริ่มใหม่ค่ะจีบอะไรคะ ใครแบบนี้ถูกไหมแบบนี้ถูกไหม นักเรียนชายแบบนี้เลยกรีดออกไป เมื่อยนิดนึงลูกดันหลังไว้ พูดตามครูค่ะจีบหงาย จีบหงาย จีบอะไรคะ แล้วทำไมไม่ปฏิบัติลูก จีบคว่ำปฏิบัติพร้อมกันนะคะปลายทางด้วยลูกหนูตอบคำถามแล้วก็แสดงท่าเลียนแบบตามครูนะคะแล้วก็ดูว่าครูอธิบายยังไงด้วยนะคะจีบอะไรคะ จีบอะไรคะ จีบปลก ข้างแบบนี้ล่ะคะ แบบนี้ล่ะคะ แบบนี้ล่ะคะ แบบนี้ล่ะคะเขาเรียกว่าจีบหลังสังเกตว่าแขนเป็นยังไง ไม่ก้มตัวค่ะแขนเป็นยังไงคะ ตึงแขนตึง แล้วครูให้แขนติดลำตัวไหมคะแนบลำตัวไหมคะ ส่งลำแขนไปข้างหลัง ส่งแขนไปนะ ส่งแขนไปนะไม่ต้องมองมองมาข้างหน้า นะคะสองมือค่ะ ไม่ก้มตัวนะลูกนะ เริ่มใหม่ค่ะ จีบหงายชาย นะคะเอามือลงและแบบนี้ล่ะคะ เคยเห็นไหม เคยครูเคยเล่าแล้วใช่ไหมมันคืออะไรคะจีบอะไรคะ จีบอะไรแก้วนะลูก จีบ ล่อแก้วไหนพูดสิคะ จีบล่อแก้วแตกต่างกับจีบ การจีบยังไงใช้นิ้วอะไรคะจีบล่อแก้ว ใช้นิ้วอะไรคะ นิ้วกลางทำไม นิ้วกลางแล้วใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงไปบนนิ้วกลางแล้วดันออกมาให้เป็น กลมๆแบบนี้ลักษณะกลมๆเหมือนกับถือลูกแก้วเอาไว้ในมือเขาเลยเรียกว่าจีบ ล่อแก้วแตกต่างกันนะลูกจีบล่อแก้วใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วกลางจีบการจีบใช้นิ้ว ชี้กับนิ้ว หัวแม่มือ ยากไหมลูก ปีที่แล้วสอนหรือยัง คืนครูหมดแล้วยัง ครูไม่รับคืนไปทบทวนด้วยนะคะ สอนไปไปยืนหน้ากระจกแล้วลองปฏิบัติดูว่าสวยหรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะแบบนี้ล่ะคะเรียกว่าอะไร แบบนี้เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไรลูก การตั้งวงการตั้งวงคือการทอดแขนออกไปให้ได้รูปอะไรลูกโค้งนะคะให้เป็นส่วนโค้งให้เป็นวง นะคะ เป็นส่วนโค้งของลำแขนทอดออกไปนิ้วทั้งสี่ทำไม นิ้วทั้งสี่ทำไม ชิดกัน เก็บนิ้วหัวแม่มือเข้าหา ฝ่ามือ นะคะถ้าแขนตึงแบบนี้เป็นวงไหม เขาเรียกวงไหมแขนตึงแบบนี้เป็นวงไหมคะ ไม่ได้งอแบบนี้ได้ไหมคะเป็นเหลี่ยมแบบนี้ได้ไหมคะสวยไหมลูก เนี่ยลำแบบนี้สวยไหมคะ ไม่สวยต้องโค้งแบบนี้นะคะ นะคะ สองมือค่ะแบบนี้เรียกว่าวง บน นะคะสัปดาห์หน้าครูถึงจะมาอธิบายรายละเอียดของความแตกต่างของตัวพระกับตัวนางวันนี้พูดตามครูก่อนค่ะวงบน อยู่ระดับขมับนะหางคิ้วนะคะต่อไปค่ะแบบนี้ระดับอะไรคะวงอะไรคะ วงกลางค่ะ พูดตามค่ะ แบบนี้ล่ะคะ วงอะไรคะ แบบนี้ล่ะคะ วงอะไรคะ ยื่นมาข้างหน้า ใครแขนตึง ได้ไหมแขนตึงได้ไหมลูกไม่ได้แขนต้องงอเนี่ยให้โค้งแบบนี้ลูก วงหน้าเนี่ยแขนยื่นออกไปอยู่ระดับปากนะคะแต่ยื่นออกไปไม่ใช่พอครูบอกว่าอยู่ระดับปากแล้วหนูก็เอามาเข้ากลับมาใกล้ๆแบบนี้ยื่นออกไป นะคะ เอามือลงค่ะ ในวันนี้นาฏยศัพท์ใครมีอะไรจะสอบถามครูไหมคะ ไม่มีนะคะหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วใช่ไหมคะ นะคะก็ฝากค่ะให้ นักเรียนที่จดเนื้อเพลงไม่ทันไปจดต่อกับเพื่อนนะคะแล้วสัปดาห์หน้าเราจะมาจดเนื้อเพลงกันต่อค่ะไปฝึกทบทวนเกี่ยวกับนาฏยศัพท์การใช้มือการจีบแล้วก็การตั้งวงค่ะสัปดาห์หน้าเราจะมาฝึกกันต่อในเรื่องของนาฏยศัพท์การใช้มือนะคะใหม่ๆและรวมถึงการนาฏยศัพท์การใช้เท้าค่ะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ